ในห้วงสงครามสามก๊กที่โลกเต็มไปด้วยกลศึกและความไม่แน่นอน บุรุษหนึ่งกลับสามารถกุมความเคลื่อนไหวของอาณาจักรไว้ได้ด้วย พลังแห่งสติปัญญา ไม่ใช่ด้วยกำลังทหาร นั่นคือขงเบ้งหรือจูกัดเหลียง ยอดขุนพลแห่งปัญญาผู้เป็นตำนาน สิ่งที่ทำให้ขงเบ้งแตกต่างไม่ใช่แค่การวางกลศึกได้เหนือชั้น แต่คือความสามารถในการอ่านใจคน เขาเข้าใจจิตใจมนุษย์ลึกซึ้งราวกับเปิดหนังสือดู เขารู้ว่าใครคิดอะไร แต่ที่ลึกยิ่งกว่านั้น คือเขารู้ว่าทำไมเขาถึงคิดเช่นนั้น และจะใช้สิ่งนั้นให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร ลองนึกถึงเหตุการณ์หนึ่ง ตอนที่เล่าปี่ต้องการรับขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษา เขาเดินทางไปหาถึงกระท่อมกลางป่า3 ครั้ง ชายผู้มีอำนาจกลับก้มกราบผู้เป็นฤาษีหนุ่ม ภาพนั้นไม่ได้สะท้อนแค่มารยาท แต่นั่นคือกลยุทธ์ของความอ่อนน้อมเพื่อชนะใจ ขงเบ้งรู้ ใครที่ยอมละอัตตาเพื่อบางสิ่งที่ใหญ่กว่า คนนั้นคือผู้นำที่แท้จริง เขาไม่ได้ใช้แค่กลยุทธ์การรบ แต่คือนักจิตวิทยาในสนามรบ รู้ว่าเมื่อไรควรเงียบ เมื่อไรควรพูด และเมื่อไรควรปล่อยให้ศัตรูมั่นใจ จนพลาดพลั้งเพราะความประมาทของตนเอง ในชีวิตของเราแม้ไม่มีเสียงดาบ แต่เราก็เผชิญสนามรบของอารมณ์อยู่ทุกวัน การอ่านใจคนไม่ได้หมายถึงการคาดเดาหรือจับผิด แต่มันเริ่มจากการฟังอย่างตั้งใจ สังเกตแววตา น้ำเสียง หรือแม้แต่การเว้นวรรคในบทสนทนา แล้วถามตัวเองว่า เขาต้องการอะไรจากคำพูดนั้น หรือภายใต้ท่าทีแข็งกร้าวนั้น เขากำลังกลัวอะไร ถ้าเราเรียนรู้จากขงเบ้ง เราจะไม่ใช่แค่คนที่รู้มาก แต่จะเป็นคนที่เข้าใจลึก รู้ว่าเมื่อไรควรเงียบ เมื่อไรควรพูด และเมื่อไรควรถอย เพื่อรุกในจังหวะที่เหมาะสม สุภาษิตจีนบทหนึ่งกล่าวว่า ผู้ที่รู้จักผู้อื่นคือผู้มีปัญญา แต่ผู้ที่รู้จักตนเองคือผู้มีแสงสว่าง อ่านใจคนได้ คุณจะเข้าใจโลก แต่ถ้าอ่านใจตัวเองได้ คุณจะเข้าใจทุกสิ่ง ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ และอยากเปลี่ยนมุมมองเพื่อพัฒนาตัวเอง ฝากกดติดตามช่อง Mindset คนคิดบวก ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ